สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ในชาวราศีที่ต้องบอกว่าแต้มบุญต้องคอยเติมนะ แล้วก็พลังจะอ่อนแรงเป็นในชาวราศีกุม ชาวราศีตุล ราศีธนูในสามราศีนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนจะเข้าไปฟังคลิปนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลแทนค่ากำนนครู คนใกล้ตัวจะเป็นพิษนะ และก็ต้องบอกว่าจะนำเรื่องราวของคุณไปนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆ และก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็ไว้ใจไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีหุ้นส่วนหรือการทำอะไรร่วมกับใครนะ ให้ระวังแนวโน้มการโดนโกงหรือเงินการลงทุนนะ เรามีความรู้สึกว่าเราลงทุนในเป้าหมายเนี้ยแต่เชื่อเถอะมันไม่สำเร็จนะ เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่คุณข้ามก้าวผ่านไม่ได้ก็คือในเรื่องของพลังบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระองค์ใหญ่หรือการปฏิบัติ หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต้องเปิดทางคุณก่อนถึงสิ่งนั้นจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกทริคให้นะ ถ้าเขาเรียกว่าเป็นการเวียนคืนของสิ่งที่ลึกลับนะ คุณจะต้องเสริมมูเตลูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ ในการกรวดน้ำนะคะ สวดมนต์เสร็จแล้วกรวดน้ำให้กับเขา หรือในการไหว้เครื่องบัตรพลีต่างๆนะคะ ให้ไปตามในช่วงแนะมูบูชาได้อาจารย์เคยบอกไว้ และก็ด้านหลังเป็นพิธีกรรมในการจุดเทียนหนุนดวงเสริมดวงชะตานะคะ เคล็ดลับวิชานี้คือการเร่งให้ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นก็จึงมีในการประกอบพิธีกันบ่อยๆ อาจารย์จะให้เลิกเดือนละหนึ่งครั้ง เช็คแต้มบุญของคุณได้ ถ้าหลังจากนี้ไตรมาสสุดท้ายนี่นะ เงินสะพัดเข้าน้อยแสดงว่าแต้มบุญคุณน้อยมาก เพราะฉะนั้นต้องเร่งสร้างคุณงามความดีเร่งเติมบุญเร่งเสริมไปนะ และต้องบอกว่ามิตรภาพของคุณอย่าหูเบาเขลาปัญญา เพราะว่าจะทำให้คุณเสียมิตรภาพไปได้นะคะทำอะไรก็จงมีสติและวางแผนให้ดี คนใกล้ตัวเป็นพิษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในศัตรูจะมาในรูปแบบของคนใกล้ตัวนั่นเองสำหรับในชาวราศีกุม ราศีตุลและในชาวราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของต้องบอกเลยว่าสามราศีเนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของคนที่ยืมเงินคุณไปหรือสัญญาจะให้อะไรนะ หรือบอกว่ายืมเงินไปแล้วก็จะให้อันเนี้ยเรามัดระวังด้วยมีแนวโน้มที่จะถูกโกงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะคะ เช็คแต้มบุญเติมพลังให้เต็มนะคะ ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ถ้าใครแต้มบุญน้อยไม่รอดแน่ๆนะคะ แต่ในสามราศีนี้ที่อาจารย์ย้ำนักหนาเพราะเป็นราศีที่ อ่อนแรงหมดกำลังใจและน้อยง่ายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวเป็นพิษคุณเลยมีความรู้สึกอยากอยู่นิ่งๆคนเดียวสักพักหนึ่งนะคะแต่ก็ ไม่สมควรที่จะละทิ้งอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นยังต้องเสริมกำลังบุญบารมีต่อไปทั้งสามราศีนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเกณฑ์ราศีที่อ่อนแรงหมดกำลังใจน้อยง่ายนะคะก็ต้องเติมพลังบุญฝากประมาณนี้นะคะขอพลังแด่พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์และพระแม่ลักษมีนะคะเทพเจ้าแห่งการเงินและความรักประทานพรให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะเห็นคลิปนี้ก็กด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลแทนค่ากำนนครูนะคะไม่เป็นไรน้อยง่ายหมดกำลังใจวันนี้รับพลังไปเต็มๆนะคะสวัสดีค่ะ